สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เราก็จะมาทำการเพาะเมล็ดมะเดื่อฝรั่งนะคะ หรือว่าลูก fig นั่นเอง อันนี้เราซื้อมาจากเพจหนึ่งนะคะใน เฟซบุ๊ก เพจนี้เชื่อถือได้นะคะ สืบมาแล้ว นี่ เก้าสิบ บาทนะคะ มีจำนวนทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ เมล็ด
นี่ก็เป็นเมล็ดมะเดื่อฝรั่ง ที่เราแช่น้ำไว้สองคืนนะคะ หลังจากเทน้ำออกแล้ว ช่วงที่เราแช่สองคืนนี้เปลี่ยนน้ำด้วยนะจ๊ะ และนี่ก็เป็นขุยมะพร้าวที่เราแช่น้ำไว้สาม จริงๆไว้สองก็ได้ค่ะ แต่ว่าอยากล้างไอ้ที่ว่าเป็น สารเทนินออกเยอะๆนะคะ ก็เลย แช่ไว้สามคืน แล้วก็เปลี่ยนน้ำทุกวันค่ะ สี่วันผ่านไปแอบมาส่องนะคะ จริงๆมาดูตั้งแต่วันที่สามแล้ว นี่เมล็ดมะเดื่อฝรั่ง เริ่มงอกแล้วนะจ๊ะ นี่นะคะทุกคน เมล็ดมะเดื่อฝรั่งวันที่หก ใบเริ่มมีแตกเขียวๆขึ้นมาแล้วนะคะ คุณผู้ชมดู นี่นี่นี่เขียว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  นี่เริ่มมีเขียวๆแล้วนะคะ เดื่อฝรั่งหลังจากเพาะสิบวันนี่นะคะ สิบวันต้นเอนหาแสงแดดจ้า งอกมากมาย อันนี้หลังจากเพาะเมล็ดได้สิบวันนะคะ งอกดีมากๆเลย กระถางนี้จะเป็นกระถางสุดท้ายนะคะ ก็จะใส่เมล็ดเยอะหน่อย งอก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะคะ หลังจากที่งอกได้สองวันนะคะ เริ่มมีใบเขียวๆออกมา เราจะต้องเปิดฝาหน่อยนะคะ ไม่งั้นต้นเขาจะเน่าค่ะ เพราะว่าเขามีการคายน้ำ ใบเขาจะมีน้ำชุ่มออกมา ถ้าเราไม่ เปิดระบายอากาศนะคะ ใบเขาจะเน่าได้ ต้นก็จะเน่านะคะ อันนี้ยี่สิบวันนะคะ หลังเพาะเริ่มมีใบจริงออกมาแล้วค่ะ สองใบเล็กๆ อันนี้เดี๋ยวเราจะรอให้ใบจริงมีประมาณ สามสี่ ใบก่อนนะคะ เราจะแยกค่ะ